สวัสดีค่ะ Topsib เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยผ่านชีวิตการเป็นวัยรุ่นที่สุดแสนจะธรรมดากันมาแล้ว แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่ามีวัยรุ่นจำนวนไม่น้อย ที่จะทำให้คุณทึ่งกับชีวิตประจำวันของพวกเขา ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ อันดับ 10 จูเลียวินส์ เมื่อพูดถึงนักเพาะกาย เรามักจะนึกถึงชายร่างสูงใหญ่ กำยำ และมีกล้ามเนื้อโดดเด่นเป็นมัดๆอย่างอาโนชวาสเนเกอร์ แต่เมื่อคุณได้พบกับบุคคลนี้ คุณจะต้องเปลี่ยนความคิดทันที นั่นคือจูเลียวินส์ เด็กสาวอายุ 19 ปี ชาวรัสเซีย ที่น่าจะกลายเป็นหญิงแกร่งที่สุดในยิม ซึ่งเธอได้สร้างความแตกต่างให้กับการเป็นนักเพาะกาย อันดับแรกคือ เธอเป็นผู้หญิง ซึ่งนักเพาะกายส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย และอันดับที่ 2 คือ เธอมีอายุน้อย อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเธอจะมีใบหน้าที่สดใสของเด็กสาววัยรุ่น แต่เมื่อมองไปที่สัดส่วนของร่างกาย จะพบกับมัดกล้ามเนื้อกำยำ ที่อาจทำให้ผู้เด็กผู้ชายเกรงกลัวก็ได้ แต่ที่ไทยเราเองก็มีสาวน้อย น้องเกเกวรินแกรน ที่เป็นนักเพาะกายหญิงที่สวยไม่แพ้กันเลยนะสำหรับคำพังเพยที่ว่าบินเหมือนผีเสื้อแต่ต่อยเจ็บเหมือนผึ้ง เมื่อมันมาอยู่กับจูเลียแล้ว น่าจะเปลี่ยนเป็นสวยเหมือนผีเสื้อแต่ต่อยเจ็บเหมือนต่อตัวยักษ์ นั่นเป็นเพราะว่าใบหน้าของเธอช่างดูไร้เดียงสาขัดกับกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ของเธอเสียจริงๆ อันดับ 9 แคลร์ แอบบอต เราเชื่อว่าหลายคนคงชอบเธอแน่ๆ เพราะคงมีเด็กหญิงอยู่ไม่กี่คนที่จะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง และกลายเป็นไวรัลให้ผู้คนพูดถึง แต่สำหรับแคร์แอบบอตเธอกลายเป็นที่ฮือฮาตั้งแต่อายุ 15 ปี เนื่องจากสรีระที่สวยงามของเธอ และเมื่อเธออายุ 19 ปี ก็ได้กลายเป็นคนดังในโลกโซเชียล อย่างไรก็ตาม เธอกลายเป็นหนึ่งในบุคคลลึกลับ เพราะมีผู้คนน้อยมากที่จะรู้จักตัวตนของเธอ อีกทั้งยังมีช่วงหนึ่งที่เธอหายไปจากโลกโซเชียลตั้งแต่ต้นปี 2017 บ้างก็ว่าเกิดเรื่องไม่ดีกับเธอขึ้น แต่สุดท้ายก็พบว่าเธอยังอยู่ดีมีสุข พร้อมกับกลายมาเป็นนักดนตรีที่ขับขานเพลงไพเราะตามที่เธอใฝ่ฝัน เพราะฉะนั้นแคลร์แอฟบอตก็ไม่ได้กลายเป็นเด็กสาวที่มีชื่อเสียงในอินสตาแกรมหรือมีรูปร่างดีอย่างเดียว แต่เธอยังเป็นนักดนตรีที่มีพรสวรรค์อีกด้วยนะ อันดับ 8 อิสเบลล่า รีแคลร์หากใครที่เคยเห็นภาพเพียงครึ่งตัวของสาวน้อยคนนี้ อาจจะคิดว่าเธอเป็นเด็กสาวปกติทั่วไป แต่เมื่อเผยให้เห็นภาพทั้งหมดของร่างกายของเธอแล้ว จะพบว่าขาข้างหนึ่งของเธอมีขนาดใหญ่กว่าขาอีกข้างหนึ่งมาก เนื่องจากเธอป่วยเป็นโรคทางพันธุกรรมหายากที่เรียกว่า Parkes Weber Syndrome ซึ่งเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของหลอดเลือด และส่งผลให้ขาข้างขวาของเธอมีขนาดใหญ่กว่าขาอีกข้างหนึ่งถึง 2 เท่า อย่างไรก็ตาม อิซาเบลล่าสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ แม้จะมีขาข้างหนึ่งที่ใหญ่กว่า แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเธอ เธอสามารถออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ หรือเดินทางไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ เธอจึงกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ ที่มีความผิดปกติของร่างกาย ว้าว นี่แหละสุดยอดไปเลย อันดับ 7 อาบิเกล and บริตานี เฮนเซล มันก็ไม่แปลกอะไรถ้ามีเด็กวัยรุ่นสองคนที่เป็นพี่น้องจะสนิทสนมกันตามประสาพี่น้อง แต่สำหรับในกรณีของแฝดสยาม หรือแฝดที่ตัวติดกัน อย่างเช่นเด็กวัยรุ่นสองคนนี้ ซึ่งเป็นแฝดสยามอีกรายหนึ่งที่อาศัยอยู่ในรัฐมินนิโซตา สหรัฐอเมริกาทำให้หลายๆ คนอาจจะนึกถึงแฝดสยามของไทย อย่างแฝดสยามอินจันที่โด่งดังในอดีตได้เลย โดยพวกเธออยู่ในร่างเดียวกัน ใช้อวัยวะเกือบทั้งหมดร่วมกัน แต่มีส่วนตั้งแต่คอขึ้นไปที่แยกจากกัน ซึ่งโดยทั่วไปบางครั้งเราอาจจะเคยเห็นคนที่มีนิ้วหรือแขนเกินออกมา แต่ไม่ใช่ศีรษะ อย่างไรก็ตาม สองสาวคู่นี้มีสมองที่แยกออกจากกัน เพราะฉะนั้นทั้งคู่ต่างก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง มีความชื่นชอบในสิ่งที่แตกต่างกัน และสนใจเรียนรู้ในสิ่งที่แตกต่างกันด้วยเช่นกัน จนกระทั่งคืนหนึ่งในปี 2012 เรื่องราวของพวกเธอได้ถูกนำเสนอผ่านรายการเรียลลิตี้ จึงทำให้เธอเป็นที่รู้จักของทุกคนมากขึ้นนั่นเอง อันดับ 6 ซีรา สวารินเกน หญิงสาววัยรุ่นผู้นี้เกิดและอาศัยอยู่ที่นอร์ทแคโรไลนา สหรัฐอเมริกา โดยเธอเกิดมาพร้อมกับโรคทางพันธุกรรมหายาก ที่เรียกว่า Giant Congenital Melanocytic Nevus ซึ่งพบได้แค่1ใน 12 ล้านคนเท่านั้น โดยลักษณะของโรคดังกล่าว จะทำให้เกิดความผิดปกติของเซลล์สร้างเม็ดสี และทำให้เกิดลักษณะของปาน หรือปื้นไฝขึ้นตามผิวหนัง จะดูคล้ายๆกับลายของเสือชีตาและไม่มีโอกาสรักษาให้หายขาดได้ อย่างไรก็ตามสำหรับเซียร่าแล้ว นี่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอ และเธอเองก็มีความมั่นใจไม่ต่างไปจากเด็กสาววัยรุ่นทั่วไป แม้จะมีแพทย์ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเพื่อลดรอยปาน และชะลอความรุนแรงของโรค แต่เซียร่าก็ไม่ขอเข้ารับการรักษา เพราะเธอมองว่านี่คือเอกลักษณ์สำหรับตัวเธอ และเธอก็ภูมิใจในสิ่งที่เธอเป็นซีร่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวน้อย มาเลเซียเมื่อปีที่แล้วที่ตกเป็นข่าวอย่างซาบาฮาน อิวิตา เดลมันโด สาววัย 20 ปีที่กลายเป็นจุดสนใจของสื่อ หลังจากเธอเดินเข้ามายื่นใบสมัครเข้าประกวด Miss Universe มาเลเซีย 2018 อันดับ 5 นิฮาน บิดลา สำหรับคำพูดที่ว่าช่วงเวลามันผ่านไปไวกว่าที่เราคิด ดูเหมือนจะใช้ได้กับเด็กหนุ่มชาวอินเดียอายุ 15 ปีผู้นี้ นั่นเป็นเพราะว่านิฮานบิดลาป่วยเป็นโรคหายากที่เรียกว่าโปรจีเรีย หรือโรคชราในวัยเด็กทำให้ร่างกายของเขาแก่ลงอย่างรวดเร็วถึง 8 เท่าของอายุทั่วไป ดังนั้นในตอนที่เขามีอายุ 15 ปี มีจิตใจของเด็กอายุ 15 ปี แต่ร่างกายของเขากลับดูเหมือนคนที่มีอายุ 120 ปี นอกจากนี้นิฮานจึงได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่จัดทำแคมเปญใหญ่ที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกตระหนักถึงโรคที่เขาเป็น และช่วยระดมทุนได้จำนวนมาก เพื่อกระตุ้นให้มีการวิจัยค้นคว้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคโปรจีเรีย สุดยอดไปเลย อันดับ 4 ฟูเว่นกุย ฟูเว่นกุยเป็นเด็กหนุ่มชาวจีนที่เกือบจะธรรมดาในทุกๆด้าน แต่กลับมีความผิดปกติที่บริเวณคอ ซึ่งคอของเขามีความยาวที่ผิดไปจากคนธรรมดา โดยทั่วไปแล้วมนุษย์จะมีกระดูกสันหลังทั้งสิ้น 33 ชิ้น แต่สำหรับฟูเขามีอยู่ถึง 36 ชิ้น ชิ้นส่วนที่เกินมาคือกระดูกสันหลังบริเวณคอ ทำให้เขามีคอยืดยาว และใช้ชีวิตประจำวันด้วยความยากลำบาก เพราะไม่สามารถขยับคอได้เหมือนคนปกติ อีกทั้งยังก่อให้เกิดความเจ็บปวดอย่างมาก แต่ก็น่าแปลกที่มนุษย์บางคนดันชอบที่จะมีคอยาว อย่างเช่นกะเหรี่ยงคอยาว โลกของเรานี้ไม่มีอะไรพอดีซะจริงๆเลยนะ ว่าไหมคะ อย่างไรก็ตาม เขาได้รับความช่วยเหลือจากศัลยแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญ และได้ทำการผ่าตัดเพื่อนำชิ้นส่วนกระดูกที่เกินออกไป จนกระทั่งเขาสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเด็กวัยรุ่นปกติ สามารถขยับเขยื้อนคอได้มากขึ้น และไม่เกิดอาการเจ็บปวดที่รบกวนชีวิตประจำวันของเขาอีกต่อไป ว้าว ดีจังเลย อันดับ 3 มาเฮนดรา อาไฮวา ถ้าจากเรื่องราวของฟู เราลองมารู้จักกับมาเฮนดา อัลเฮวา เด็กหนุ่มอายุ 13 ปีชาวอินเดียที่มีความผิดปกติของลำคอเช่นเดียวกัน แต่แตกต่างกันที่เขาเกิดความผิดปกติในการทำงานของกล้ามเนื้อ ทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรง ไม่ตอบสนองต่อการทำงานของระบบประสาท ส่งผลให้เขาไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อบริเวณคอได้ ลำคอของมาเฮนดาจึงอยู่ในลักษณะพับตกลงมาทางด้านข้าง 180 องศา ครอบครัวของเขาเป็นกังวลอย่างมาก และพยายามเสาะหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่น่าจะรักษาอาการของเขาได้ แต่แพทย์ที่พบมากกว่า 50 คน ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นโรคที่รักษาได้ยาก และในอินเดียเองยังไม่มีแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญมากขนาดนี้ เพราะถ้าหากทำการรักษาโดยพละการอาจส่งผลถึงชีวิตของหนุ่มน้อยก็เป็นได้ อย่างไรก็ตาม ครอบครัวของเขาได้อาศัยการระดมทุนจากโลกโซเชียล จนได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วโลก อย่างน้อยๆ เราก็ได้เห็นแล้วว่ามนุษย์เรายังมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกัน จนทำให้ครอบครัวของมาเฮนดาสามารถพาเขาเดินทางไปพบแพทย์ที่สหรัฐอเมริกา และเข้ารับการผ่าตัดจนปัจจุบันนี้มาเฮนดาสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ว อันดับ 2 รูซี่แอนมาเรีย อันเมอร์ สำหรับสองสาวที่จะกล่าวต่อไปนี้มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ใช่แล้วทั้งรูซี่และมาเรียม อันเมอร์ต่างเป็นฝาแฝดกันจริงๆ แต่กลับมีรูปร่างภายนอกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คนหนึ่งเป็นสาวผิวขาว ผมสีบลอนด์ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นสาวผิวสี ผมสีน้ำตาลเข้ม ทั้งสองเกิดและเติบโตในประเทศอังกฤษ โดยพ่อของพวกเธอเป็นชาวอังกฤษ ผิวขาว ส่วนแม่ของพวกเธอเป็นสาวผิวสี นี่จึงเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ท้าทายหลักของพันธุศาสตร์ เธอทั้งสองอาจจะเป็นฝาแฝดที่หน้าตาแตกต่างกันมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ เพราะผู้คนส่วนใหญ่มักไม่รู้มาก่อนว่าพวกเธอสองคนเป็นฝาแฝดกัน แถมบางคนก็ยังไม่เชื่ออีกด้วย ต่อให้เธอพยายามที่จะอธิบายว่าเธอสองคนเป็นฝาแฝดกันก็ตาม นี่อาจจะใช้ได้กับคำว่าแฝดคนละฝาก็ได้นะ เพราะเธอสองคนนั้นช่างแตกต่างกันมากเหลือเกิน อันดับ1 Hunter Steinitz เด็กสาวอายุ 18 ปีผู้นี้ก็ป่วยเป็นโรคหายากเช่นกัน นั่นก็คือโรคดักแด้ด้วยผิวหนังที่หนาแห้งแดงและแตกเป็นขุยทำให้รูขุมขนของเธอถูกกดเบียดขนและเส้นผมไม่สามารถงอกขึ้นมาจากผิวหนังได้ และนั่นก็เป็นสาเหตุให้ร่างกายของเธอไม่สามารถขับเหงื่อออกตามรูขุมขน เพราะการขับเหงื่อคือการระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพของร่างกาย หากร่างกายไม่สามารถขับเหงื่อจะทำให้เกิดภาวะความร้อนสะสม และส่งผลเสียต่ออวัยวะต่างๆ นี่จึงอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวของเธอแดงระเรื่ออยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งของเธอ เธอก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนธรรมดาได้ตามปกติ อีกทั้งเธอยังได้ทำในสิ่งมหัศจรรย์หลาย ๆ อย่าง ที่เกินกว่าเด็กอายุ 18 ปีจะทำได้ และยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่รู้จักกับเธออีกด้วย ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ